น้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ธนาคารกรุงเทพ
นิวครับ แต่งงานกับเป๊กนะ
ภาพนี้เป็นภาพที่ติดตาวู้ดดี้ในช่วง7วันที่ผ่านมาครับ ภาพของเป๊กคุกเข่าขอนิวแต่งงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในคอนเสิร์ตใหญ่ที่มีศิลปินหลายท่านได้มีโอกาสเป็นสักขีพยาน จนกระทั่งคลิปนี้แชร์ไปทั่วโซเชียลเลยครับบางคนก็บอกว่าได้เวลาแล้วที่ทั้งคู่นี้จะต้องแต่งงาน ส่วนวู้ดดี้เองวู้ดดี้มีความรู้สึกเหมือนน้องทั้งคู่ที่เรารัก จะเจอคู่ครองแล้วในที่สุด มันยังรู้สึก ขนลุกอยู่ไหม
ยังเป็นอยู่ค่ะ มีทั้งความสุข มีทั้งเขินอายจั๊กจี้อะไรเงี้ย เพราะว่ามันทุกอย่างมันเปลี่ยน
คืนวันอาทิตย์กับเช้าวันจันทร์ความรู้สึกมันเปลี่ยนเป็นยังไงบ้าง
ผมรับสังคมไม่ทันไปหยิบมือถือขึ้นมาแล้ว ไลน์ที่มีกว่าประมาณหมื่นกว่าแต่ว่าคือมันเป็นอะไรที่มันค้างอยู่แล้วอะแต่ว่ามันก็ส่งมาเยอะมากแล้วก็ IG ที่มันแท็กอะไรมาเยอะมากรวมถึงคนโทรมาตลอดนะครับทั้งวันผมตัดสินใจวางมือถือไว้ตรงนั้นแล้วผมทิ้งชีวิตว่า เฮ้ยขออยู่สงบได้ไหม เพราะมันรับกับภาวะอย่างนั้นไม่ได้จริงเพราะว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำอะมันแค่ให้เขามีความสุขตรงนั้นนะเราเลยแบบรับไม่ทันทุกอย่างผมเลยแบบ <laughs> ขอแล้วกันวันหนึ่งหยุดแล้วก็อีกวันผมไปพัทยาค่อยชิลๆผ่อนคลายผมค่อยๆกลับมาตอบเขาอะไรเงี้ย
ไล่เปิด ต้องบอกว่าเขาไม่เคยได้มีโอกาสมาคุยกัน แบบเปิดใจในรายการแบบนี้นะคุณผู้ชมดังนั้นอาจจะไม่ต้องตกใจว่าทำไมยังดูเขินๆบ้าง
จริงถ้าผมจะกลัวเนี่ยไม่ได้กลัวใครกลัวพี่วูดดี้แหละครับ <laughs> มาปุ๊บภาพที่ค้างอยู่ในหัวเนี่ย
คืออะไรวะ
คุณว่ายังไง
อุ้ยนั่นมันหลายปีแล้วนั่นมัน
คุณนอนกันแล้วใช่ไหม ผมนี่แบบ
เอ้าก็นอนทุกวัน
ยังไงดีนิวแน่ใจนะว่าเธอตัดสินใจรับรายการพี่วู้ดดี้แล้วชัวร์นะ
แต่
รู้ว่ารักกัน
ถ้าเป็น8 ปีที่แล้วพี่คงจะสัมภาษณ์แล้วถามว่า คุณมีอะไรกันหรือยังก่อนแต่ง
อืม
แต่วันนี้มันไม่ได้ อุ้ยมันนานแล้วเป๊ก
อืม
เพราะมาถึงผมบอกผมไม่กลัวยังไงผมมาหยุดจุดนี้ผมสู้ผมเลยอยากจะถามว่า แล้ว พี่วู้ดดี้ครับ
ครับ
กับสิ่งที่พี่วู้ดดี้เกิดขึ้นล่าสุดนี้
ครับ
พี่วู้ดดี้
ครับ
จะแต่งเมื่อไหร่ครับ
แต่งไปแล้วครับเมื่อ2 ปีแล้วครับเป๊ก
เอาพิธีกรกับพิธีกรเจอกัน
ไม่ผมไม่รู้จะคือตอนนี้คือแบบเราก็รู้สึกว่ามีแต่คนกลับมาถามเราแบบเฮ้ยจะไปออกพี่วู้ดดี้เหรอ
อืม
ลองไปถามเขาบ้างซิว่าเนี่ยเราจะแถลงข่าวแล้วอ่ะ
ทำไม
แล้วเขาจะแถลงข่าวเมื่อไหร่
เดี๋ยวเอาทีละคู่เอาคู่นี้ก่อนเอาคู่นี้ก่อนนะ
คุยกัน
เราอยากรู้ไงครั้งแรกเลยที่เราเจอกันเนี่ยกี่ปีแล้ว
เกือบ7ค่ะเกือบ7 ปีปีนี้ก็7ครบ7 ปีค่ะ
จำได้ไหมว่าที่ไหน
ที่เชียงดาวเชียงใหม่อะค่ะ
เชียงดาวครับ
คุณไปทำอะไร
ผมเป็นพิธีกรครับ
งาน
รายการฮัลโหลวันหยุดครับ
เป็นรายการ
ซึ่งตอนนั้นคุณก็รู้จักนิวจิ๋วอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
รู้จักครับ
คือแล้วรู้จักแบบชอบคนคนนี้ไหมก่อนที่จะได้เจอตัวจริง
เฉยๆครับ
เฉยๆเลย
ก็แค่นักร้อง ดีว่าเสียงดี
ตอนนั้นยังไม่
แล้วเราก็มีเพื่อนที่เป็นนักร้องอยู่เยอะอยู่แล้ว ตอนนั้น
นี่คือไปรายการที่เขาเป็นพิธีกรแต่เราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นพิธีกรนะคะจริงๆอ่ะรู้จักคำว่าเป๊กเป็นมนัสแต่ว่าไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ย ก็คือไปร่วมรายการเฉยๆแต่พอได้ใกล้ชิดเห็นแวบแรกคือจำภาพแรกที่เจอกันได้เลย
คือ
ใส่ชุดเป็นชาวเขา
แล้วเป็นคนเหนือคุณชอบชาวเขาเงี้ยเหรอ
แล้วยังไงแล้วรู้สึกชอบไหม
ก็ ดูน่ารักดีดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วินาทีที่เธอเดินเข้ามาในกองเป็นไง
ก็ยังไม่ว้าว
ยังไม่ว้าว
มัน มีว้าวตอนเดียวคือที่ผมนั่งกิน น้ำพริกหนุ่มอยู่แล้วผมก็มองเขา หยิบกล้องถ่ายรูป มาถ่ายยอดหญ้า แล้วคือกล้องถ่ายรูปนะเป็นกล้องแบบคล้ายๆเป็นโลโม่สมัยก่อนมันจะมีฮอตมากเราก็ชอบถ่ายรูปเหมือนกันเราเล่นกล้องโลโม่เหมือนกัน
ก็เลยมีเรื่องคุยกันอะไรอย่างนี้
ก็เลยมีเรื่องคุยกันแล้วก็พูดคุยกันไปบอกเฮ้ยของเธอเสียหรือเปล่าไปก็ปรับให้ช่วยให้แล้วก็เดี๋ยวไปล้างแล้วก็ ลองเอามาให้ดูหน่อยแล้วกันนะอะไรเงี้ยเราก็สอนเขาแล้วก็บอกเขา
ซึ่งตอนสอนก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไร
ตอนสอนก็เริ่มรู้สึกแล้วเพราะว่าเฮ้ยนี่ชอบมันมีอะไรคล้ายกัน คือชอบกล้องชอบถ่ายรูปเหมือนกันตอนหลังมาคุยเขาก็ชอบวาดรูปเป็นคน artist อะไรเงี้ยเป็นคนที่รู้สึกว่ามันมีแนวทางแบบแนวๆแต่ว่า ดูสดใสอ่ะดูไม่มีพิษมีภัยดูจริงใจอ่ะ จริงๆหรือไม่ก็ที่จริงอาจจะเป็นว่าผมจริงๆแล้วก็ทักทายกันทั้งหมดตอนนั้นก็เป็นเพื่อนกันหมดนะแต่ส่งไปทั้งนิวทั้งจิ๋วทั้งอะไรเงี้ยหมดแหละก็ขอบคุณทุกคนแต่แค่เผอิญว่า
อือฮึ
นิวกับจิ๋วเนี่ยพอดีนิวส่งกลับมาก่อนนั่นเอง
อย่างนี้นี่เอง
จิ๋วถ้าคุณดูอยู่ถ้าคุณส่งกันมาก่อนเมื่อ7 ปีที่แล้วคุณก็คงได้นั่งตรงนี้ โอเคเอาล่ะ
แซว
แลกเบอร์กันหรือยังไง
นี่แซว เล่น
พูดเล่นนะพูดเล่นนะตอนนั้นแลกเบอร์เลยไหมยันนั้น
ตอนนั้นมัน
ตอนนั้นใช้บีบีค่ะ
add เลยเขา add เขาทำไงนะตอนนั้น
ใช้พิน
add PIN ใช่ไหม
ใช
แอบพิ
่
น
แล้วพอกลับมากรุงเทพก็ยังติดต่อกันเรื่อยๆ
ก็ ไม่ค่อยได้คุยมากค่ะ ห่างกว่าจะได้แบบคุยกันจริงจังเนี่ยก็
แอบส่องสายส่อง
สายส่อง Facebook <laughs> ประมาณเดือน2 เดือน
ตอนนั้นยังไม่มี Instagram ใช่ไหม
ยังค่ะ
ใช้สอง
และต่างคนต่างก็มีแฟนอยู่แล้วด้วย อันนี้พูดตรงๆตอนนั้น ก็คือเป็นมิตรภาพดีๆหน้าตาดีก็ไม่ได้จีบกันก็แค่คุยกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
นานไหมกว่าถึงจะได้มีโอกาส คบกันได้
3-4 เดือนนะ
3-4 เดือนค่ะ คือด้วยช่วงจังหวะด้วยอะค่ะ ไม่ได้นัดกันว่าแบบไม่ได้รู้สึกว่าฉันจะต้องมาเป็นแฟนกันเราจะต้องมาคบกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ชอบเพราะบางทีแบบชอบถ่ายรูปอย่างเงี้ยจำได้ว่าวันนั้นไปที่เสม็ดไปที่ทะเลแล้วก็ผมกำลังจะกลับมาแล้วผมก็รู้สึกว่า มันมีการถ่ายรูปสวยๆส่งกันไปกันมาอยู่แล้วตอนนั้นมีพินบีบีผมก็เห็นหมาพันธุ์บูเทเรียอะไรครับน่ารักน่ารักแนวมันพุงใหญ่ๆแล้วมันก็นอนค้างอย่างเงี้ยแล้วผมก็ส่งไป หมาทะเล แล้วก็ส่งหมาทะเลแล้วเขาก็ส่งกลับมาโอ้น่ารักจังเลยแล้วอยู่ดีมันเป็นภาพวันอะไรไม่วันนั้นไม่รู้อะที่กลับไปแล้วได้เจอกัน ทุกวันเนี้ย ภาพหมาทะเลภาพนั้นน่ะกรอบสีเขียวยังติดอยู่ที่บ้านเขาอยู่เลย
เก็บไว้
ผมรู้แบบโอ้โห เขาก็มีโมเมนต์ที่น่ารักเหมือนกันเนี่ยที่ภาพนั้นที่เราส่งไปเขายังจำได้ว่าอาจจะเป็นภาพแรกด้วยมั้งหรือที่เราได้มาเจอกันอะไร
ใช่ภาพแรกที่ส่งมา
ผมขอสารภาพได้ไหมว่าแอบชอบเป๊กสมัยก่อน
เฮ้ย
จริงๆตอนแบบ เป๊กนี่คืออยู่ใน top list ของวูดดี้เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วเราคุยเรื่องนี้ได้แล้วเห็นแล้ว
เออฮะ อ่าฮะได้
พี่วูดดี้
สมัยก่อนจะพูดอย่างนี้ไม่ได้แต่แบบ
อ่ะ
ผมไม่ได้มีหนวดนะพี่วูดดี้
โคตรชอบเป๊กเลยแบบ อะไรนะ
ผมไม่ได้มีหนวด
ไม่ได้ชอบแบบอยากจะอะไรแต่ว่าเฮ้ยหน้าตาดี นิวนะถือว่าอยู่ใน top three ของเราด้วยของนักร้องหญิง
ค่ะ
วันนี้เขาคุกเข่าขอ ในหัวคิดว่าอะไร
ต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นนิวเครียดเรื่องคอนเสิร์ต BFF มากเพราะว่าเสียงหายไปช่วงหนึ่งในวันอังคารวันพุธซึ่งวันศุกร์เราจะต้องมีเสียงเพื่อที่จะไป run through คอนเสิร์ตศุกร์เสาร์ศุกร์มาละเริ่มเสียงเริ่มมาเสาร์มาแต่เป๊กบอกว่าวันอาทิตย์อ่ะวันรอบสุดท้ายอ่ะทำให้เต็มที่นะเพราะเป๊กไม่ได้มาเป๊กไปถ่ายละครตั้งแต่ 8 โมงเช้า วันนั้นเป็นวันที่แบบนิวต้อง concentrate กับการร้องเพลง เพราะมันจะเป็นการอัดเพื่อทำ DVD ด้วย ก็ไม่ได้คิดอะไรเลย จน part แบบ scene ที่ encore ก็เราก็รู้ว่าจะมีการ encore เพลงสุดท้าย แล้วก็เพื่อนๆก็จะ มีทั้งออฟทั้งจิ๋วก็จะขึ้นมาแบบว่าร้องเพลงสุดท้ายเพื่ออำลาคนดูอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็พอขึ้นไปแล้วเขาไม่เล่นเพลง encore เพลงนั้นที่เราเคยเล่นกันในวันเสาร์ ก็เป็นภาพเป๊กปรากฏตัวอยู่ด้านหน้าเวทีพร้อมกับช่อดอกไม้
อืม
ซึ่งภาพแบบเนี้ยก็ เคยมีให้เห็นในวันคอนเสิร์ตของทุกๆ ปีอยู่แล้วว่าเขาจะมาให้ช่อดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ
ทุกปีอยู่แล้ว
ไม่ได้คิดว่าจะเป็นการขอการแต่งงานอะไรเงี้ย
แล้วพอตอนคุกเข่าขอแต่งเริ่มรู้แล้วใช่ไหม ประโยคแรกที่เขาพูดคือ
อ๋อเขาถือดอกไม้มา
เอ้า
แล้วตาเราอะก็แอบดูว่าไม่ได้ก็ถือมาแค่ดอกไม้ไม่ได้ถือแบบกล่องอะไรเงี้ย รู้สึกแบบโล่งคงไม่ใช่อะไรหรอกอะไรเงี้ย
เธอเล่าให้เป๊กฟังว่าเธอ flashback ทุกอย่าง
รู้สึก
อ๋อไม่ตอนที่ขอสิ ตอนที่เป๊กอะคุกเข่าปุ๊บเนี่ย
แล้วมันจะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
นี่คือ flashback เหมือนคนก่อนจะตายฮะมันขนาดนั้นเลยฮะ
ก็จะประมาณนั้น
มันบุ๊บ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  yes เราให้พูด
ใช่ค่ะ
yes หรือโอเคใช่ไหม ใช่ป่ะซึ่งเจ๋งมากนะมุกนี้ขอใช้
นิวครับ แต่งงานกับเป๊กนะ ได้ไหมครับ yes หรือโอเค
เอาวู้ดดี้ใช้อื่นเลยเหรอ
ตอนนั้นในใจคุณคิดอะไร
ถ้า flashback ของความรู้สึกร้ายๆ ขอบอกเลยนะคะว่าไม่ได้เป็นคนติดเรื่องความทุกข์ แต่ว่าในวินาทีนั้นนะเราจะต้องมีสติในการตอบว่า ความรู้สึกร้ายๆเนี่ยอนาคตถ้า you จะเผชิญต่อกับคนคนนี้ you รับได้นะ มันเร็วมากแล้วเราก็จะ เรามีสติเราได้ยินเสียงของตัวเองพูด แล้วเราก็เลยบอกว่า yes
อืม
ชอบเซอร์ไพรส์ไหม
ชอบเขาชอบทำค่ะ
แบบเซอร์ไพรส์ทุกตลอดคือตั้งแต่ไหนแต่ไรชอบเซอร์ไพรส์แบบนี้
ทุกๆปี ใช่ค่ะ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ไหม
อ๋อก็นิดหน่อย
มีเหรอ
ก็เห็นว่าวันก่อนอยากรู้ไงก็เห็นคุยกันว่าก็ไม่รู้เลยว่าเธอทำอะไรบ้างตอนที่แบบ ไม่รู้ว่า ก่อนที่เธอจะเซอร์ไพรส์เธอยังไง ก่อนที่เธอจะมาเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย ระหว่างนั้นฉันก็ไม่รู้อะไรเลยเป๊กก็เลยแบบให้รู้เล็กๆน้อยๆแล้วกัน
อือฮะ
วันนี้ก็เลย
ก็เลยตัดคลิปเล็กๆน้อยๆมาให้ดู
จะได้ไม่จะได้ดูพร้อมกันไปเลยนี่ไหมนี่ยังไม่รู้ใช่ไหม
แต่อันนี้คือเพิ่งแบบสั่งตัดต่อมาเช้ามันก็เลยไม่
อืม
อ่าฮะ
ได้แบบสมบูรณ์เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ตัดเท่าที่มันพอเป็นไปได้อะไรเงี้ย
อืม
จริงๆมันไม่ได้ตื่นเต้นหรอกมันโล่งจริงๆไม่ว่าจะเพื่อน ที่อยากมาดูคอนเสิร์ตและอยากมาเห็นในช็อตนั้นของเรา ใครว่าไม่ตื่นเต้น บ้าเลย โอ้ยโอ้ยทุกอย่างต้องจัดแจงให้มันดีที่สุดให้มันออกมาแบบในวันที่จะเซอร์ไพรส์เขาแต่เราก็ไม่รู้หรอเรามั่นใจขนาดไหนว่าเขาจะรับล่ะ วันนี้ก็วางแผนว่า จะมาซ้อมร้องเพลงเคียงดาว ตอนแรกไม่คิดว่าจะ ได้ซ้อมด้วยซ้ำแต่โชคดีที่พี่บอยก็บอกเปิดโอกาสมาเลย สามารถซ้อมได้แต่ว่า รอนิวจิ๋วเสร็จนะเพราะว่า เดี๋ยวโป๊ะเดี๋ยวโป๊ะ ดวงดาราที่เต็มฟ้าไม่เคยจะคิดดึงลงมา
เราเคยรู้สึกว่าเรากลัวเขาตาย I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. Love you for a thousand more. <laughs>
And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years.